สำหรับผลโหวตที่ชนะในวันนี้คือ เมื่อจักรวาลมีโดรนฝ่ายโดรนแมนถ้างั้นก่อนที่จะเริ่มไปกันผมมีอะไรจะบอก ตอนนี้ผมมีผู้ติดตามหมด 857 คนผมขอให้ผมถึง 1,000 subscribe จะมีการตอบคำถามเหมือนเดิมครั้งที่ 2 นะครับสำหรับคลิปรวม 30 ตัวละครจากฝ่ายโถส้วม ผมได้ทำเอาไว้มาตั้งแต่12 วันก่อน ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถไปดูได้เลยนะครับ คำเตือนเนื้อหามีสปอยทุกอย่างเป็นผลงานของคุณสไปเดอร์อารันนะครับ เปิดใน EP ที่ 1 ก็จะเหมือนกับตอนต้นฉบับของคุณดาฟักบูมแต่ฉากหนึ่งคือไม่เหมือนนะครับ ฉากแล้วก็จู่ก็มีใครบางคนปรากฏตัวฝ่ายของสองฝ่ายพันธมิตรว่าเอ้ย นั่นใครวะ ก็ที่เฉลยว่าเป็น ให้อัปเกรดไททันทีวีแมนที่กำลังวาร์ปมาช่วยเหลือคาเมราแมนและสปีกเกอร์แมนร่วมต่อสู้กับสกีบิดี้ก่อนที่ฉากนี้จะจบ ต่อมา EP ที่ 2 ครับไททันทีวีแมนก็ได้เสียบใส่สกีบิดี้ทอยเลตตัวหนึ่งอยู่ แล้วก็มีพวกฝูงสกีบิดี้ทอยเลตที่เป็นพวกยิงระเบิดจรวดก็ยิงใส่พี่ไททันทีวีแมนไม่ยั้ง แล้วก็ปุ่มไป แต่พวกสกีบิดี้ทอยเลตหันมาพยายามที่จะจัดการกับไพออฟวิวนั่นเอง แต่ก็หันมาอีกทีนึงก็โดน พวกไททันทีวีแมนจัดการและทีวีทันทีวีแมนก็รีบกระโดดขึ้นไปพุ่งไปหาเจ้าสกีบิดี้ทอยเลตที่เป็นจรวด missile แล้วก็ได้จับเหวี่ยงลงไปบนพื้น แล้วก็ตู้ม ไม่รอดอยู่ดีนะครับก็ที่กล้องของคาเมราแมนจะ เบลอๆนิดนึง ไททันทีวีแมนก็ได้ลงนอนอย่างช้าๆ แล้วก็ได้หันมาที่ไฟออฟวิวคาเมราแมน แล้วก็ได้หันมาแบบ เหมือนกำลังเสยยิ้มแต่หน้าเขาจะออกมาช้านิดนึงเขาก็ได้ยิ้มรูปหน้าตาแบบนี้ ก่อนที่ฉาก EP นี้ก็จะจบลงใน EP ที่3คาเมราแมนก็ได้เปิดโล่และสปีกเกอร์แมนก็ได้โดดยิง แต่มันก็โดนพลาดท่ายิง เพราะว่าในฉากของดาฟฟูมันต้องยิงกระโดดยิง แต่ว่า ก็คือแบบเหมือนโดดยิงจริง แต่ว่าได้มีกระสุนปริศนายิงใส่ไททันสปีกเกอร์แมนแล้วก็หันไปทีเป็น ด็อกเตอร์แต่ที่จริงแล้วด็อกเตอร์มันควรจะทิ้งเจ้าจีเหลี่ยมตัวปลอมไว้ แต่มันไม่ทิ้ง แต่ที่จริงในจักรวาลของดาฟบูมันทิ้งแล้วมันก็หายตัวไปอย่างนั้นเอง แต่มันก็พยักหน้าบอกว่าฉันจะไม่ปล่อยนายไปหรอกฉันจะสู้พร้อมกับนาย แล้วก็ได้หันมาพวกใส่พวกคาเมล่าแมนสปีกเกอร์แมนคาเมล่าแมนที่ยืนงงๆอยู่แล้วได้สักพักหนึ่งก็รีบกางโล่ไปเลยว่ามันยิงใส่มานั่นเอง แล้วก็คีแมนก็ยิงใส่ ก็ได้ยิ้มมองดู แต่ก็มีควันโผล่มาด้านหลัง ก็แต่ด็อกเตอร์ก็เลยจะเอามือขวักใส่ควันที่อยู่ในนั้น แต่ปรากฏว่ามีแค่ควันปีเหลี่ยมกับด็อกเตอร์ถึงกับงงเลยครับเพราะก็หันมาอีกทีนึงก็โดนยิง เพราะว่าไททันทีวีแมนได้บินอยู่ข้างบนก่อนแล้ว ก็เลยพุ่งชนใส่ ด็อกเตอร์สกิบิดี้ไปก่อน แล้วก็ควันดำพุ่ง ก่อนที่จะโผล่มาว่าจีเหลี่ยมกำลังหมดสภาพ แล้วก็ลุกขึ้นมาจะจัดการกับทีวีแมน แต่ทีวีแมนก็สวนด้วยคือลำแสงสีแดง ทำให้จีเหลี่ยมถึงโดนยิง แต่ก็โดนด็อกเตอร์มาขัดมาว่า เอ้ย หันมาสู้กับฉันของฉันสิ แต่ก็ทีวีแมนก็ไม่รอช้าก็ หยุดเอาไว้แล้วก็ปล่อยลำแสงอีกทีนึง ใส่เจ้าด็อกเตอร์แต่ก็โดนจีแมนยิงใส่สวนอีกโดนด็อกเตอร์จัดการซ้ำอีกแมนก็จะชักปืนที่จะยิงแต่ฉาก EP นี้ก็ได้จบลงไปใน EP 4กันนะครับถ้าเห็นเขาไททันทีวีแมนก็ได้กางโล่กันไว้ แต่ท่านคาเมล่าแมนก็บอกว่าเอ้ยเรายิงปืนพร้อมกันดีไหมดีกว่าไหมล่ะเพื่อน โอเคพันแมนก็บอกว่าโอเคได้เลยก็ยิงปืนพร้อมกันใส่เจ้าพวกจีแมนและด็อกเตอร์สกิบิดี้อย่างตอนเนี้ย แล้วก็ได้หันมาแล้วก็บอกว่าชนหมัดกันหน่อยสิไททันทีวีแมน ตอนเธอน่ะ โอ้ยแมนว่าโอเคได้เลย ต้องชนหมัดหนึ่งทีและจีแมนก็ พุ่งชนมาจะจัดการ ก็เหมือนในฉากนี้เลยครับพุ่งชนจับใส่หัวพุ่งชนคาเมราแมน และฉากก็คือโดนจับไว้อยู่ได้ไม่นานแต่ท่านทีวีแมนก็เสียบใส่ด้านหลังฉากนี้คือต้องเป็นท่านสปีกเกอร์แมนที่ต้องมากดชักโครก ใส่เจ้าจีเหลี่ยมตัวปลอม แต่มันก็ไม่เหมือนกันแค่แตกต่างกันนั่นแหละครับ ท่านทีวีแมนก็พยายามไปดึงดาบเอาดาบก็ตกติดอยู่ในนั้นแมนก็เลยงงว่าเอ้ยทำไมดาบมันติดทำไมไม่ออกวะ แต่ท่านแมน จีเหลี่ยมก็โดนหัวฟุบไปอีกรอบหนึ่งจีเหลี่ยมก็เลยยิงใส่ ทีวีแมนทีวีแมนก็รีบกันไว้อย่างรวดเร็ว กันแล้วก็ขยับเข้าไปหามัน แต่ก็โดนค้อนของคาเมราแมนทุบต่อต่อซ้ำหน้าลอยโดนยิงซ้ำ ค้อนปอกใส่หน้าอีก ตอนแรกนึกว่าจีแมนมันสลบอยู่แต่ท่านทีวีแมนก็บอกว่าเฮ้ยนี่คาเมราแมนนายรีบจัดการมันให้เรียบร้อยเลย ใช่ทำมีคาเมราแมนก็บอกว่าโอเคได้เลย ท่านทีวีแมนก็ยกเจ้าหัวจีแมนขึ้นมา ให้คาเมราแมนจะเผามันคาเมราแมนก็เลยเปิดหน้าอก เผาใส่เจ้าจีเหลี่ยมตัวนั้น อย่างรวดเร็วก็ได้ปล่อยไฟเปลวพลาสมาต่อเนื่องก็เหมือนในฉากต้นฉบับเลยครับก่อนที่ฉาก EP นี้จะจบลงไปนั่นเอง มาใน EP ที่ 5 กันนะครับคาเมราแมนก็พ่นใส่ไฟใส่จีแมนเหมือนเดิม แต่ปรากฏว่าร่างมันก็เปิดเผยมาเป็นจีแมนตัวปลอมอยู่ข้างในร่างอยู่ข้างในซ้อน ร่างทีวีแมนก็ถึงทำหน้ากับงงงอยงงเลยครับ ตอนนี้คาเมราแมนมองขึ้นไปข้างบนแต่ฉากมันต้องเป็นพวก Skibidi ถังระเบิด แล้วตัวเครื่องบินระเบิดนั่นแหละครับฉากนี่คือจะไม่เหมือนกัน มันต้องเหมือนแต่มันจะแปลกนิดนึง ก็คือยิงใส่แป๊บนึงมันก็ร่วงมาเหมือนจะพุ่งชนแล้วยิงจรวด missile ซ้ำอีกก็คือโดนไพออฟบิวไปด้วยทำให้หน้าจอดับไปด้วย ตอนที่หน้าจอจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งคือ ก็จะมีระเบิดพวก นี่ Skibidi เครื่องบินระเบิดร่วงลงมาต่อเนื่องแล้วก็จะมีแล้วก็การปรากฏตัวของ Skibidi เลเซอร์แต่มันเหมือนจะจ้องพยายามจะทำลายคอมคาเมราแมน แต่คาเมราแมนก็รีบเอาค้อนปาดใส่หน้ามันก่อน ตอนนี้พี่ใหญ่คาเมราแมนก็ได้เริ่มบาดเจ็บขึ้น แล้วก็โดนยิงซ้ำอีกแล้ว ไคออฟบิลถึงกับก้ม แต่ปรากฏว่าเจ้า Skibidi Toilet ที่เครื่องบินนั่นก็ยังไม่ยอมแพ้ เหมือนจะฆ่าไคออฟคาเมราแมน แล้วก็ได้ต่อยอีกทีหนึ่ง ได้ตุ้ม ระเบิดไปเรียบร้อย สองตัวนั้นก็ร่วงลงไปตามไปด้วยครับ ปรากฏว่าไททันทีวีแมนก็จัดการได้สำเร็จ แต่ด้วยสะบับสะบอมสมมติว่าควันพี่แกกำลังจะขึ้น เหมือนพี่แกจะกางโล่ว่า เอ้ย โล่มันยังใช้งานได้อยู่ไหมเนี่ย พี่แกก็ยังใช้ ทางคาเมราแมนก็บอกว่านายคงอยากจะฝืนใช้โล่ดีกว่า แต่ไททันคาเมราทีวีแมนก็ไม่ยอมฟัง ก็เลยกดลองใช้ทีหนึ่งเอาก็ระเบิดใส่มือ แต่โชคดีนะที่มือยังไม่พัง แต่ก็จะหันไปหาพวก Skibidi Toilet หรือว่าจีแมนจะยิ้มบอกว่า พวกแกดูสะบับสะบอมมากเลยนะ เนี่ย คาเมราแมนก็บอกทีวีแมนบอกว่าเราต้องหนีกันแล้วไอออฟบิวก็เลยโดดขึ้นมาที่มือของคาเมราแมนก่อนที่เขาจะได้รีบให้วาร์ปหนีไปกันในที่สุดก่อนที่ EP นี้จะได้จบลงไป ฉากมาใน EP ที่ 6 กันนะครับ เราจะอยู่บนมือของไททันคาเมล่าแมนแล้วก็ได้เจอกับสปีกเกอร์แมนที่กำลังนั่งดื่มกาแฟอยู่ ไคออฟบิวก็เลยรีบลงไปด้านล่าง แล้วก็ได้มองขึ้นหาไททันคาเมล่าแมนแล้วก็ขอบคุณที่ส่งมาส่ง เพราะว่าไม่เป็นไรที่ทำดีเสมอ ที่จะหันไปเห็นว่าสปีกเกอร์แมนบอกว่า เอ๊ะทีวีแมนจะดื่มกาแฟหน่อยไหม แต่ฮันทีวีแมนก็โมโหครับ ปัดกาแฟออก แล้วก็ทำหน้าโกรธว่า เฮ้ยนายมัวหายไปไหนทำไมไม่ยอมมาช่วยพวกเราแค่นั้นแหละ ก็โดนผลักมือ แต่ก็โดนพี่ให้ฮันทีวีคาเมล่าแมนบอกว่า เฮ้ย อย่าทะเลาะกันได้แล้ว เราเป็นมิตรเขาอาจจะมาชั้นหนึ่ง ฮันทีวีแมนก็เลยปล่อยลงแล้วก็ได้ชูนิ้วนี่มาใส่ที่สปีกเกอร์แมน แต่ฮันคาเมล่าแมนก็บอกว่าฉันต้องพักตัวก่อน เพราะว่าตอนนี้ฉันต้องรักษาตัวก่อน ฮันคาเมล่าแมนเครื่องโดรนก็มารักษาเพิ่มแกนกลางให้กับพี่แกไว้ก่อน ก่อนที่มีเหล่าท่านกลุ่มของทีวีแมนและลาทีวีแมนก็ได้ว่ามาหาให้ท่านทีวีแมนเพื่อจะกำลังจะบอกอะไรบางอย่าง อาจจะบอกเรื่องการไปอัปเกรด หรือไม่ก็การถอยไปอัปเกรดตัวเองหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจ แล้วก็ได้ยิ้มมาเราให้เราพวกพ้องของทีวีแมนก่อนที่ EP นี้จะจัดจบลงไป ฉากมาใน EP ที่ 7 กันนะครับ เราจะได้เห็นพวกกลุ่มของทีวีแมนก็ได้ยืนรวมตัวกันพร้อมกับคาเมล่าแมนและคิริโตะ แล้วไคออฟวิวก็ได้มอบเหมือนเป็นสัญลักษณ์เหมือนตอนรังสีให้กับพี่คิริโตะอะไรสักอย่างหนึ่ง พี่คิริโตะก็ได้ดูว่ามันมีข้อความเหมือนจะมีภารกิจบางอย่าง แล้วคิริโตะก็ได้หันไปหาท่านสปีกเกอร์แมน และสปีกเกอร์แมนเหมือนจะได้รับคำสั่งก็ท่านสปีกเกอร์แมนบอกว่าได้เลย เดี๋ยวฉันจะรีบจะไปด้วย ตอนนี้เราต้องเตรียมพร้อมให้พร้อม ก่อนที่คิริโตะพยายามจะพยักหน้าบอกให้เขาออฟบิวบอกว่ารีบขึ้นเครื่องบินได้แล้วไคออฟบิวคาเมล่าแมนก็กำลังหาเครื่องบินที่จะขึ้น ก่อนที่คิริโตะกำลังจะได้ไปภารกิจต่อไป ก่อนที่เขาออฟบิวกำลังจะเข้าเครื่องบินอ้าวแต่เครื่องบินก็ปิดก่อนเพราะว่าครบแล้ว พี่แกก็หาเครื่องบินลำอื่นขึ้นไปต่อ ก่อนที่พี่แกกำลังขึ้นไปแซนดี้ทีวีแมนก็ได้มอบดีเดี๋ยวก่อนฉันจะมีสิ่งบางอย่างให้นายทีวีแมนเหมือนจะให้อุปกรณ์อะไรบางอย่างกับไคออฟบิวคาเมล่าแมนแล้วก็ได้สวมใส่ให้กับคาเมล่าแมนไคออฟบิวมันจะเป็นอุปกรณ์อะไรบางอย่างก่อนที่แซนดี้ทีวีแมนจะได้วาร์ปไปไคออฟบิวก็รีบขึ้นเครื่องบินอย่างรวดเร็วก่อนที่ให้พวกเราทีวีแมนจะได้วาร์ปกลับฐานตัวเอง แล้วเครื่องบินก็กำลังจะขึ้น แล้วเขาก็จะได้หันจ้องไปหาที่แอนปีเกอร์แมนที่กำลังมองดูไฟออฟบิวคาเมล่าแมนอยู่ แล้วก็เหมือนจะบินพร้อมจะไปทำภารกิจกันก่อนที่ EP นี้จะจบลงไป ตัดมาใน EP ที่ 8 เราจะได้อยู่บนเครื่องบินพร้อมกับพี่คาเมล่าบูสูสีแดงที่คาเมล่าสูสีแดงถามว่า แล้วแซนดี้ทีวีแมนเอาอะไรให้นายเหรอ แต่พี่ไคออฟบิวคาเมล่าแมนที่ถือบุกูอยู่ว่าไม่รู้มันคืออะไรก็เลยลองเปิดใช้งานดู ปรากฏว่ามันเป็นเครื่องจักรกลมีดนั่นเอง แล้วก็ได้เก็บเหมือนว่ามันเท่ดีก็เลยเก็บกลับคืน แล้วก่อนที่จะได้ชูนิ้วกดไลค์ซึ่งกันและกัน ก่อนที่ประตูข้างหน้าของเครื่องบินก็จะได้เปิดออก ก็คือจะเกิดสงครามของการเมืองอยู่ข้างล่าง เครื่องบินแต่ละลำก็ถูกโดนยิงสอยร่วงลงไปทีละลำก่อนที่จะมาถึงริมลำของไพออฟบิลที่จะโดนยิง ไพออฟบิลก็รีบโดดลงไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ได้ชักมีดลงไปหา Skibidi Toilet แล้วก็จิ้มลงไป เรียบร้อย แล้วก็ได้ dislike หนึ่งทีก็การปรากฏตัวของ Skibidi Toilet ที่เป็นใบมีดมาปาดไพออฟบิล Cameraman แล้วก็หันมาอีกรอบนึง Skibidi Toilet ก็หันมาอีกครั้งนึงก็โดนระเบิดบูมตาย แล้วก็เหมือนมีใครกำลังยิง ก็ไปแค่ได้ไม่นอกจากพี่ลัด Cameraman นั่นเอง แล้วก็เป็นการปรากฏตัวของ Spider Skibidi Toilet แล้วก็มีแฮง Skibidi Toilet เหมือนกำลังจะลงมาจะมาบอกว่าถึงเวลาตายของพวกเองแล้วจะจงไปจัดการพวกมัน ให้ซิมซาบก่อนที่ EP นี้จะได้จบลงไปนั่นเอง มาใน EP ที่ 9 ก็จะเหมือนเดิมนั่นแหละครับที่กำลังยืนจะต่อสู้ แต่ก็ได้มีสิ่งบางอย่างกำลังพุ่งชนใส่พวก Skibidi Toilet ทำให้ Skibidi Toilet ถึงก็แตกแยกหนีเลยครับ ก็จะเป็นใครไม่ได้นอกจากคิริโตะนั่นเอง ที่ได้พุ่งความเร็วจัดการพวก Skibidi Toilet ได้อย่างชิวๆแล้วก็ได้มองหน้า Skibidi Toilet แล้วก็หันมาหาไพออฟบิลอีกทีนึงแล้วก็พยักหน้าบอก แล้วก็ได้เห็นพวกว่ากองทัพของเหล่า Cameraman ก็ได้มารวมตัวกัน เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เป็นการปรากฏตัวของ Skibidi Toilet ที่เป็นลายพรางแล้วก็มีหัวลำโพง เหมือนพยายามที่จะมาจัดการกับพวก Cameraman แต่พี่คิริโตะที่เห็นอย่างนั้นก็เลยรีบ ใช้ความเร็วของเขา พุ่งไป จัดการกับเจ้า Skibidi Toilet ที่เป็นหัวลำโพงลายพราง แต่ว่าต่อยไปสองสามรอบทีก็ได้หาจังหวะปล่อยลำโพงใส่คิริโตะ มิวแทง Skibidi Toilet ที่เป็นใบเลื่อยก็ฉวยจังหวะจัดการกับคิริโตะลงไป พอหมุนหันกลับมาทีนึง ก็ได้มาจับหน้าของไพออฟบิล Cameraman เพื่อจะสังหารไพออฟบิล Cameraman ให้ตายนั่นเอง แต่มันยังไม่ได้สังหาร มันก็ดูชะงักลงเพราะว่าไอ้ฮันสปีกเกอร์แมนก็ได้มาจัดการกับเจ้า ลายพราง Skibidi Toilet ที่หัวลำโพง ก็ได้ระเบิดไปตู้ม แล้วก็หันมาอีกทีนึงจะจัดการกับมิวแทงแต่ Skibidi Toilet ที่หัวลำโพงก็ยังไม่ตาย แกก็เลยมันสวนกลับ แต่พี่แกก็สวนกลับยิงปืนหลายๆหลายนัดใส่คืน นั่นเอง มันก็ได้ตายที่สุด แล้วก็หันมาใส่เจ้า Skibidi Toilet ตัวขนาดที่เป็น spider ก็ยิงโดนยิงไปอีก แล้วก็ตุยเย่เลยครับ แล้วก็หันมาหามิวแทง แต่ไททันสปีกเกอร์แมนก็จับตัวมันไว้ได้ทัน ก็เลยปล่อยคลื่นเสียงใส่เจ้ามิวแทงทำให้หูแสบแล้วก็โดนโยนทิ้งแล้วก็ตายไปในที่สุดนั่นเอง แล้วก็เป็นการปรากฏตัวของ Skibidi Toilet ที่มีปืนใหญ่แล้วก็ปืนถังกด น่าเสียดายครับ ยังไม่ได้ทันที่ยิงเลยครับโดนพวกพันธมิตรยิงใส่คืนแล้วก็โดนยิงใส่ถังกดโดนระเบิดตายไปนั่นเอง ก็ได้หันมาหาพวกกองทัพไผ่ Cameraman แล้วก็ได้ dislike ว่าทำดีมาก ก่อนที่ท่านสปีกเกอร์แมนจะได้ยื่นมือ เหมือนว่ามีใครกับคนอยู่ในมือ นั่นคือพี่คิริโตะของเรานั่นเอง คือเขายังรอดอยู่นะครับ ก็ได้กดไลค์ก่อนที่ EP นี้จะได้จบลงไปใน EP ที่ 10 กันนะครับ เราจะได้คิริโตะก็ได้โดดลงมาจากมือห้าสปีกเกอร์แมน ก็ได้หันมามองใส่พวก Cameraman และไพออฟวิว Cameraman ก็ได้มอบไม้ที่ถูส้วมให้กับคิริโตะ เพื่อเอาคืนให้ แต่พี่คิริโตะก็ได้โชว์อีกหนึ่งความสามารถคือแม่งไม้ดูดซ่วมขึ้นมามันเหมือนในหนังชอเลยครับ นี่มันคนละเรื่องกันแล้ว แต่ฮาสปีกเกอร์แมนก็พยักหน้าบอกว่า ภารกิจต่อไปฉันต้องไปละ ภารกิจต่อไปเขาก็ได้พุ่งหน้าไปนั่นเอง ก่อนที่จะมีเครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ของ Cameraman ก็กำลังจะมารับ แต่พี่คิริโตะก็เลยชี้ไม้บอกพวกเขาไปว่า ถึงเวลาที่เราต้องขึ้นเครื่องบินไปทำภารกิจที่อื่นต่อไปละ ไพออฟบิวที่เห็นอย่างนั้นก็เลยกำลังจะรีบวิ่งขึ้นไปเฮลิคอปเตอร์ แต่ก็ต้องอยู่ชะงักลงเพราะว่าเหมือนมีสิ่งบางอย่างกำลังโจมตี พวก Cameraman และ Large Cameraman ก็หันไปทางด้านหลังกับตึกตรงนั้น ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ระเบิดขึ้น เหมือนจะมี Skibidi Toilet บางตัวกำลังทำลายตึกและกำลังจะมาจัดการ Cameraman ขนาดเล็กก็วิ่งหนีกัน Large Cameraman เลยเตรียมปืน แต่ก็กลับปรากฏตัวของ ริวมิวแทง Skibidi Toilet นั่นเอง แล้วเขามันก็โจมตีก็จัดการกับลาด้วยกันเอาหัว ริวจัดการ แล้ว Cameraman ก็ยิงสวนไปใส่มิวแทงแต่มิวแทงก็ไม่เป็นไรเพราะว่าแค่นี้มันทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ ริวมิวแทงก็เลยพุ่งไปจัดการกับ Large Cameraman แล้วก็จ่อใส่คอ Large Cameraman ริวมิวแทงก็ได้หันมาหาใส่ไพออฟบิว Cameraman บอกว่าถึงเวลาตายของเองแล้วจ้ะ ไพออฟบิว Cameraman ก็เห็นอย่างนั้นก็เลยรีบวิ่งที่จะขึ้นยาน แต่ก็วิ่งขึ้นไม่ทันครับ โดนริวมิวแทงจัดการลำฮอไปหนึ่งลำ แล้วมันจะพยายามที่จะ มาหาไพออฟบิวแล้วมันก็จะจัดการกับไพออฟบิว Cameraman แต่ก็ถูกจุดไว้โดยพี่คิริโตะแต่มันก็กันเอาไว้ได้ พี่คิริโตะเลยบอกไพออฟบิวว่ารีบขึ้นยานลำต่อไปเร็วเข้าไพออฟบิวก็เลยพยายามจะรีบขึ้นไปอีกลำหนึ่ง เพื่อจะรอพี่คิริโตะ ก็คืออยู่ในนั้น แต่พี่คิริโตะก็สู้ไม่ได้ก็เลยกระเด็นมาอยู่นี่พอดีและมิวแทงก็มองหน้าเหมือนจะคอยมองดูไว้แล้วก็ลากพี่คิริโตะเข้าไปในยานอย่างเร็ว ริวมิวแฮงก็ได้มองหน้าของไบออฟบิว Cameraman เหมือนว่าจะรอโอกาสที่จะจัดการอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่เครื่องบินจะได้รีบบินออกไปจากที่นี่แล้วก็ได้หันมาหาพี่คิริโตะว่าเป็นยังไงบ้าง แต่พี่คิริโตะก็ได้บอกว่า dislike ก็ dislike ซึ่งกันและกันก่อน EP นี้จะได้จบลงไปฉากมาใน EP 11 จะมีเห็นคร่าวๆว่าในอีกทางด้านหนึ่ง ที่กำลังมีสงครามเกิดขึ้น เราจะได้เห็นไฟออฟบิว Cameraman ที่กำลังพุ่งหน้า เหมือนจะไปทำภารกิจบางอย่าง แล้วก็ได้อยู่ทางลงเหมือนว่ามีเสียงการระเบิดเกิดขึ้นก็เลยก้มลง แล้วก็มีการปรากฏตัวของ normal Skibidi Toilet ไฟออฟบิว Cameraman ไม่เห็นอย่างนั้นก็เลยรีบยิงปืน smart gun ใส่ Skibidi Toilet แต่การยิง smart gun นี่คนละแบบเลยนะครับ จริงๆยิงนัดเดียวก็ต้องแบบยิงเฉยๆ แล้วก็ได้พุ่งไปหาเจ้า Skibidi Toilet normal ที่กำลังแข็งตัวอยู่ก็ได้รีบกดชักโครก เพื่อรีบจัดการมันให้เรียบร้อย แล้วก็ได้กดชักโครกไปทีละตัวทีละตัว หลังจากนั้นไม่นานกำลังก้มพยายามจะไปกดชักโครกอีกตัวหนึ่ง แต่กำลังพยายามจะกดนะครับ แต่ก็มีเสียงการระเบิดขึ้น นั่นก็คือเหมือนพวก Skibidi Toilet กำลังต่อสู้กับ Titan TV Man อยู่ แล้วก็ได้ปา Skibidi Toilet ลงพื้น อย่างแนบเนียน ก่อนที่มีฝูงเฮลิคอปเตอร์ Skibidi Toilet กำลังยิง การไม่ยิงใส่ TV Man แต่ TV Man ก็เลยปล่อยลำแสงยิงรอบๆใส่ พวกฝูง Skibidi Toilet เฮลิคอปเตอร์ rocket ทั้งหมด แต่ฉากนี้ก็เหมือนกับ Titan Speakerman นะครับ ที่เวลาจะโดนยิงโดนลุมนี่แหละครับ พี่แกก็ได้ยังไม่ตายนะครับฉากก็คือ กระโดดยิง ยิงค่าเดียวกันเหมือนกับ Titan TV Man แต่ที่ห้าเขาปล่อยลำแสงแต่นี่คือปล่อยยิงปืน ก็มีอยู่ประมาณนี้แหละครับ ตอนที่จะได้เห็นว่ามี Skibidi Toilet ตัวหนึ่งเฮลิคอปเตอร์โผล่มา TV Man ก็เลยได้พุ่งชนใส่เจ้า Skibidi Toilet ตัวนั้นอย่างรวดเร็ว ก่อนที่ฉากมองไปรอบๆก็จะระเบิดต่อเนื่อง พี่ไพออฟบิวก็ได้หลบ แล้วก็ได้รีบกดชักโครก Skibidi Toilet ต่อไป แล้วก็ได้รีบวิ่งพุ่งหน้า ไปที่อื่นต่อไป แล้วก็ได้ระเบิดเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่ง เราจะได้เห็นพวก cameraman สองคนที่นั่งยืนรออยู่ เราจะได้เห็นพี่บูสูสีแดงเหมือนจะดู รูปอะไรสักอย่างอาจจะเป็นอนิเมะหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะครับ แล้วก็ได้รีบเก็บ iPad ทันทีโดยที่เหมือน cameraman บอกว่ามีสิ่งบางอย่างกำลังยืนนอนอยู่ตรงนั้น ไพออฟบิวก็มองไปดู เหมือนว่าเป็นเจ้า Miltank Skibidi Toilet เหมือนมันกำลังทำอะไรบางอย่าง cameraman ที่ใส่เสื้อสีดำคอสูทสีแดงก็บอกว่า เฮ้ยนายจับตาดูมันไว้ ไพออฟบิวก็เลยย่องย่องย่องเข้าไปดู ไอ้เจ้าตัว Miltank ตัวนั้นที่กำลังนอนก้มหมอบอยู่และท้ายสีดำก็ได้ไปมองอยู่ตรงนั้นและท้ายสีแดงก็ได้ไปอยู่ตรงใกล้ๆมัน ก่อนที่มันจะลุกขึ้นมา ก่อนที่พวกเขาจะได้รีบชักปืนยิงมัน มันก็หันมา ปรากฏว่าเป็น Miltank ซามูไร Skibidi Toilet นั่นเอง พอมันเข้าหันมาก็เร็วคำเร็วปาใส่พี่บูสูสีแดงก่อนคนแรก แต่พี่ละคำแต่ cameraman อีกหนึ่งคนก็ยิงใส่แต่ก็ยิงไม่ตายก็เลยโดนดาบแทงไปอีก ไพออฟบิวเห็นอย่างนั้นก็เลยยิงปืน smart gun ใส่แต่มันก็ยิงไม่โดน แล้วก็โดน Miltank Skibidi Toilet ที่เป็นซามูไรต่อยหน้า Miltank ซามูไร Skibidi Toilet ก็เลยชักดาบออกมาแล้วก็ได้สังหารไพออฟบิวด้วยจิ้มดาบใส่คอก็ที่ EP นี้จบลงไปมาใน EP ที่ 12 กันแล้วนะครับ เราก็ได้อยู่บนยานพร้อมกับพี่คิริโตะ ของเรา ตอนนี้เขากำลังจะพุ่งหน้าเพื่อจะทำภารกิจมุ่งหน้าลงไปด้านล่าง แล้วก็มองลงไปข้างล่างเหมือนเป็นการระเบิดใหญ่ขึ้น และสปีกเกอร์แมนก็ได้มาด้วย แต่เขาก็ได้แยกทางกับ cameraman แล้วก็ได้เกิดการระเบิดขึ้น คุณเห็นอย่างนั้น คุณพี่คิริโตะก็เลยยื่นมือมาบอกว่า ลุกขึ้นมาสิ cameraman เราจะได้ลุกขึ้นมานี่จัดการกัน ไพออฟบิว cameraman ก็เลยรีบลุกขึ้นมาทันที ก็ที่เขานั้นจะได้รีบโดดลงไปพร้อมกับพี่คิริโตะพี่คิริโตะก็ได้โดดลงไปก่อนแล้วเขาก็ได้กระโดดตามหลังเขาไป พอโดดลงมาถึง ก็ได้เจอกับซามูไรมิวแฮงที่กำลังสังหารไพออฟวิวในตอนต้นของเรื่องนั่นเอง คิริโตะก็ได้หันมายักบอกว่าเตรียมตัวลุยให้พร้อมเลย เพื่อน แล้วก็ได้ปรากฏตัวของริวมิวแฮง Skibidi Toilet ก็มาพร้อมหน้าเพราะว่ายังไม่จะเผชิญหน้ากับพวก cameraman แต่พี่คิริโตะก็ได้พยักหน้าว่าพร้อมจะลุยหรือยังเพื่อน ไพออฟบิวก็บอกว่าฉันก็ลุยแล้วเหมือนกัน โตะก็ได้เปิดฉากใส่เจ้าริวมิวแฮงก่อนเป็นตัวแรก จัดการไป2-3ทีริวมิวแฮงก็หลบทัน แต่ซามูไรมิวแฮงก็ได้มันจะจัดการไพออฟบิว แต่ไพออฟบิวก็ได้กันดาบประกันไว้ได้ทัน ก่อนที่ EP นี้จะได้จัดลงไปตัดฉากต่อมาใน EP 13 เราจะได้ดูการต่อสู้ของระหว่างมิวแฮงกับพี่ไอออฟบิว cameraman ต่อสู้กัน ทางด้านบิวก็ cameraman วิวก็ได้กันไว้ได้ แต่ก็โดนมิวแฮงบิว cameraman ก็หันไปหา ซามูไรมิวแฮงอยู่ แต่โดนซามูไรมิวแฮงโดนจับตัวจนได้ ก็เลยโดนจับล็อกคอไว้ แล้วก็โยน เข้าตกกับลงกับพื้น คิริโตะก็โดนริวมิวแฮงปัดกระเด็นใส่คืน ก่อนที่ซามูไรมิวแทงจะได้สังหารไพออฟบิวคาเมล่าแมนแล้วก็มีเสียงปรากฏตัวขึ้นไปทำให้ซามูไรมิวแทงได้หันไปมอง ปรากฏว่าเป็นทีวีแมน ทีวีแมนถึงก็ปล่อยลำแสงสะกดจิตใส่ทำให้พวก เหล่ามิวแทงแสบตา แล้วก็เป็นการปรากฏตัวของเหล่าตัวละครตัวพันธมิตรใหม่นั่นก็คือโดนแมนพอมาถึง โดนแมนก็เขาก็ได้ปล่อยลำแสงใส่เจ้าพวก เรามิวแทง Skibidi Toilet สองตัวนี้แล้วก็ได้ยิงใส่เจ้าตัวแรกก่อนเลย ตัวที่ซามูไรมิวแทงจะได้วาร์ปหายไปคิริโตะก็ได้ชี้ไปให้บนว่า ริวมิวแทงอยู่ข้างบน พยายามที่จะจัดการกับโดนแมน แต่ก็ไม่ทันครับตุเย่ไปก่อนครับเป็นการปรากฏตัวของลาดโดนริวแมนที่กำลังมาช่วยเหลือพอลาดโดนริวแมนมาถึงก็ได้ปล่อยยิงจรวดขึ้นบนฟ้าไปหนึ่งนัด ก่อนแล้วก็ได้ทีวีแมนก็บอกว่าได้มาตรงนี้ได้แล้ว พี่คิโตะก็ได้วาร์ปมาดู ก่อนที่โดนแมนยิงลำแสงเสร็จแล้วก็ได้มาหลบมาดูผลงาน ตอนที่ริวแมนก็เลยยืนมองงงว่าเอ๊ะทำไมหยุดยิงวะก็เลยหันไปมองข้างบนแล้วก็ไม่รอดอยู่ดีโดนระเบิดปุ้มตายไปก่อนเลย ริวมิวแฮงก็ได้ตาย ก่อนที่โดนแมนจะได้มาหา ออบิวคาเมล่าแมนเหมือนพยายามจะจับมือเลยจับมือร่วมเป็นพันธมิตรกันวิวคาเมล่าแมนก็ได้หันไปหาโดนรัตคาเมล่าแมนก่อนที่ EP นี้จบลงตัดมาใน EP 24 กันนะครับ ก็จะเห็นเปิดการสงครามระหว่างคาเมล่าแมนและ Skibidi Toilet วันนี้คาเมล่าแมนยิงใส่พวก Skibidi Toilet อยู่ ตอนที่ไพออฟคาเมล่าแมนบอกว่าจะชูนิ้วแบบเหมือนสถานการณ์กำลังแย่ลงขึ้นดิดไลลง แล้วก็หันไปเห็นพวก Skibidi Toilet กับคาเมล่าแมนและปิกเกอร์แมนกำลังต่อสู้กันด้านล่างกันอยู่ ที่กำลังเดินหน้าต่อสู้กันอยู่ ไม่นานนั้นก็มีการปรากฏตัวของ เลเซอร์บัสซอ Skibidi Toilet ที่มันกำลังยิงใส่พวกไพออฟ คาเมล่าแมนแต่ยิงกระหน่ำมันก็ไม่เป็นอะไร แล้วก็สวนยิงกลับคืนจนทำให้ไพออฟวิวคาเมล่าแมนตกลงไป แล้วก็อยู่ต่อหน้าเจ้า Skibidi Toilet ตัวใหญ่ มันได้ความที่จัดการกับไพออฟวิวคาเมล่าแมน แต่ก็โชคร้ายครับ เพราะว่ารัฐคาเมล่าแมนก็ได้ช่วยกดชักโครกได้ทันก่อนเวลา ก็ได้หันไปหาพวกลาแล้วก็ลุกขึ้นมามองพวกเขาอีกครั้ง ตอนที่พวกเขาจะมองคาเมล่าวิวคาเมล่าแมนแล้วก็ไม่รอดครับ โดนเลเซอร์ยิงก่อนตาย แล้วก็ได้มองหันไปมองที่รัฐ สปิเกอร์แมนแล้วก็ได้ทำท่าชูมือว่า ไม่นะรัฐสปิเกอร์แมนแค่ไม่นะ ก่อนที่จะมีการปรากฏตัวของโดนแมนที่ได้มาช่วยไพออฟบิวคาเมล่าแมน ให้ไปอยู่บนตึกสูงๆที่เดิม ก่อนที่เขาจะพาเขาขึ้นไปข้างบนอีกครั้งหนึ่ง ครับแล้วก็ได้จอดลงอย่างสวยงาม ก่อนที่เขาจะหันไปทางด้านหลังก็จะเห็นลาด โดนริวแมนที่กำลังมาถึงเขาก็ได้ยิงจรวดใส่เจ้า Skibidi Toilet เจ้าเลื่อยยิงเลเซอร์ตัวนั้น ปุ่มแต่มันก็ไม่ตายครับยิงเลเซอร์สวนแต่ลาดโดนริวแมนก็หลบได้เขาก็เลยมานั่งตรงนี้ก่อนที่มันจะหันมาหาไพออฟบิวเพื่อจะสังหารไพออฟบิวคาเมล่าแมน แต่ก็ยิงกำลังจะชาร์จยิง แต่ก็อยู่ได้ไม่นานครับ โดนกระสุนปริศนายิงลงมาคนที่ปรากฏตัวเป็นใครไม่ได้นอกจากชัยฮั่นโดนริวแมน ผมบอกเลยว่าดีไซน์นี้เท่มาก ก่อนที่เขากำลังมองเจ้าศพ Skibidi Toilet ได้ไม่นาน แล้วก็หันมาหาไพออฟบิวคาเมล่าแมนที่ EP นี้จะจบลงไปใน EP ที่ 15 กันนะครับ ก่อนที่ฮันโดนริวแมนจะหันมามองไพออฟบิวคาเมล่าแมนได้ไม่นานก่อนที่หันไปหา Skibidi Toilet แต่ก็โดนยิงแต่เขาก็หลบได้แต่ก็บาดเจ็บนิดหน่อย แต่เหมือนว่าเจ้า Skibidi Toilet ที่ยิงปืนเลเซอร์มันจะพังมันก็เลยเปลี่ยนเป็นเลื่อยแท้จริงบอกว่าแกก็เข้ามาสิ แต่ฮันโดริวแมนที่เห็นอย่างนั้นก็เลยไม่รีรอช้า เลยเปลี่ยนมือจากเป็นปืนมาแทน ก็เลยยิงใส่เจ้า Skibidi Toilet ตัวนั้น แต่ก็ยิงสองสามนัดมันก็ยังไม่ตายครับ ก็เลยเดินเข้าไปใกล้ๆหน้ามันแล้วก็ปืนจ่อยัดหน้ามันอีกทีหนึ่งสองสามนัดบูม ผมคิดว่าน่าจะตุยแล้ว ฮันโดริวแมนก็รู้สึกเหมือนจะเหนื่อยนิดๆไพออวิก็โชว์นิ้วให้กดไลค์ให้กับโดนให้โดริวแมนกันด้วยกันก่อนที่เขาจะหันไปอีกทีหนึ่ง Skibidi Toilet ตัวนั้นก็ยังไม่ตายสักที แต่ฮันโดริวแมนจะพยายามจะฆ่ามันอีกรอบหนึ่งแต่ก็มีค้อนปริศนา ปาใส่เจ้า Skibidi Toilet ตัวนั้นจนตาย ก่อนที่ โดริวแมนจะมองว่านี่อะไรกันวะเนี่ย ก่อนที่ไพอวิวจะหันไปเห็นก็เป็นไททันคาเมล่าแมน ที่กำลังกลับมาพร้อมกับการรักษาบำรุงอัปเกรด นิดหน่อยได้สำเร็จ ก่อนที่ไททันโดริวแมนจะไปหยิบค้อนออกมาจากหน้า Skibidi Toilet ตัวนั้น ตอนที่ยกออกมายังไม่รู้สึกอะไร มองหน้าไม่ได้ไม่นาน เจ้า Skibidi Toilet ตัวนั้นที่ตายแต่เหมือนจะไม่ตายครับ อาวุธก็หายหมดเหมือนว่าจะตายยากครับ ไททันโดริวแมนเห็นอย่างนั้นก็เลยเอาค้อนทุบมันอีกทีหนึ่งก็คือระเบิดบูม ก็ผมว่าไม่รอดหรอกตายทีเดียวโดนค้อนทุบหัวระเบิดไปแหลก คนที่หันมาหาโดนให้โดนแมนอีกครั้งหนึ่งเขาก็ทำพยักหน้าบอกว่ามันก็ปกติดีนี่ไม่มีอะไรหรอกที่ไททันโดริวแมนจะถือค้อนมาว่านี่ค้อนของใคร แต่ท่านคาเมราแมนบอกว่าเฮ้ย เองนี่มันค้อนของข้านะเอาคืนมา ท่านโดริวแมนก็เห็นอย่างนั้นก็เลยขอโทษครับเดี๋ยวผมเอาค้อนคืนให้เอาไปเลยครับ ท่านคาเมราแมนก็เลยรับค้อนตรงจากมือโดริวแมนแล้วก็ได้เก็บใส่หลังกระเป๋าเหมือนเดิมก่อนที่ท่านโดริวแมนจะได้ หันถอยหลังแล้วก็สองคนก็ได้จับมือเป็นพันธมิตรกันก่อนที่จะนี้จะได้จัดตัดจบลงไปมาใน EP ที่ 16 กันนะครับเราก็จะอยู่ลอยบนอากาศนี่อยู่สงครามอยู่แต่เราก็จะอยู่บนตัวของโดนริวแมนที่กำลังพาส่งลงมาเราจะเห็นท่านสปีกเกอร์แมนที่จัดการกับ Skibidi Toilet ตัวใหญ่อยู่สำเร็จ ก่อนที่โดนริวแมนจะได้พาลงแล้วก็พิวลงไปด้านล่างก่อนที่ท่านสปีกเกอร์แมนจะหายแล้วพิวบอกว่าเอ้ยไงเพื่อน ก่อนที่สปีกเกอร์แมนจะได้หันไปเห็นว่าเหมือนมีศัตรูกำลังมาแต่คนที่ปรากฏตัวนั่นก็คือไททันโดนแมนนั่นเอง ก่อนที่สปีกเกอร์แมนจะยักปืนที่ว่าแกเป็นใครแต่ท่านโดนแมนบอกว่าเอ้ยใจเย็นก่อนฉันเป็นมิตรดีฉันไม่มาทำอะไรคุณหรอก ใจเย็นแต่ไม่ทันอะไรก็ต้องชักปืนมาขู่ด้วย แต่พาวบิวก็บอกว่าเฮ้ยหยุดก่อนท่านสปีกเกอร์แมนเขาอยู่ฝั่งเราใจเย็น แต่เหมือนท่านสปีกเกอร์แมนก็ไม่ฟังจนทำให้พี่ท่าน คาเมล่าแมน มาช่วยห้ามไว้บอกว่าเอ้ยเขาเป็นฝ่ายเราหยุดได้แล้ว แล้วก็บอกโดนแมนว่าก็หยุดทางการทำนี้เลย ท่านสปีกเกอร์แมนบอกว่าเออก็ฉันไม่รู้อ่ะฉันขอโทษฉันก็ไม่เข้าใจไง ก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเพื่อน ก่อนท่านโดนแมนจะชี้เดี๋ยวผมจะหัวเราะ บอกน้องแต่ก็ชี้นิ้วตามแล้วก็โดน ให้คาเมราแมนตบแขนใส่ ว่าเฮ้ยนาย จงไปจับมือกับสปีกเกอร์แมนแล้วเป็นพันธมิตรกันได้แล้ว ไอ้ฮั่นโดเรแมนก็ได้ไปหาท่านสปิเกอร์แมน แล้วก็ได้สองคนก็ได้จับมือเป็นพันธมิตรกันอีกรอบหนึ่งก่อนที่มีเสียงระเบิดควันเกิดขึ้นเหมือนมีใครกำลังปรากฏตัวมาก่อนที่ EP นี้จะได้จัดจบลงไปก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับผลงานของคุณสไปเดอร์อารัน ถ้าคุณอยากจะไปดูคลิปของเขามีเรื่องเกี่ยวกับ Skibidi Toilet แล้วก็มีมิตรของ Skibidi Toilet ถ้าคุณชอบ แล้วก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเป็นไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาตัวไปก่อนสวัสดีครับ